วันนี้ ผมอยู่ที่ความทรงจำ map หิมะ ผมพยายามจะเชื่อมเครื่องจากมุม map เลยนะนี่ผมอยู่มุม map เลยนะผมต้องอยู่ที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ผมมีความรู้สึกว่า ยังไงก็ตาม hunter นั้นจะไม่เจอผมแน่นอนโอ้โห มีผู้เล่นได้ฟาด hunter ไปแล้วหนึ่งแผงไม้โอ้เยี่ยมไปเลย ใครกันนะที่มันยืนเฉยๆอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่หน้าที่ของเราคือปั่นเราก็ปั่นไปโอ้ my gosh อ๋อคุณหมอทำไมคุณหมอเขายืนเฉยๆแล้วเขาเริ่มขยับแล้วเครื่องเขาโหลดช้าเหลือเกินหรืออย่างไร เขาวิ่งตรงดิ่งมาปั่นเครื่องเดียวกับเรา <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเขามาแตะเครื่องแล้วเขาก็ไปเครื่องนู้นต่อโอ้งงมากแต่ว่าผู้อย่างรู้ยังทนรับบาดแผลไปได้ <laughs> ไม่ได้แล้ว เริ่มเกมมาอะไรนี่อูฉางเสียด้วย อูฉางเสียด้วยแล้วอยู่ใกล้ๆเราด้วยโดนร่มมาแน่ครับทุกคนครับโดนร่มมาแน่เราหยุดก่อนครับทุกคนครับเราต้องหยุดก่อน เขาจะปาร่มนะทุกคนนะเดี๋ยวเขาจะปาร่มครับเขามีปีเปอร์นะครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับ จึบเขาให้ครับหลอกล่อไปทางนู้นครับทุกคนครับหลอกล่อไปทางนู้นครับ จึบเขาให้ครับทุกคนครับปั่นเครื่องที่อูฉางอยู่ด้วยไปเลยครับทุกคนครับ ปั่นเครื่องอูฉางไปด้วยเลยครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับ จึบเขาให้ครับทุกคนครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยออกมาแล้วครับทุกคนครับออกมาแล้วนะครับผู้อย่างรู้นกอินทรีครับทุกคนครับผู้อย่างรู้มีนกอินทรีและจังหวะนี้ครับอูฉางไม่ตีครับอูฉางรอนกหมดครับทุกคนครับอูฉางรอนกหมดแต่ว่าอูฉางตีหมอแทนเอา เข้าไปกรูกันครับหมอเข้าไปรับบาดแผลไปหนึ่งบาดแผลนะครับอูฉางยังคงไล่ตามอูฉางยังคงไล่ตามตอนนี้อูไม่รู้ว่าอูฉางไล่ตามใครแล้วนะทุกคนนะ แต่เราจะวิ่งไปที่เครื่องนั้นต่อไปนะครับหลังจากที่เครื่องนี้เสร็จนะครับทุกคนครับ <coughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครกำลังโดนล่าอยู่นะพี่บอกเลยว่าไม่รู้ว่าใครกำลังโดนล่าอยู่ หมอครับทุกคนครับหมอกำลังฮิวตัวเองครับทุกคนครับหมอฮิวตัวเองเสร็จแล้วครับทุกคนครับ จุบเขาให้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ เขาบอกว่าเครื่องเข้ารหัสไป 21% แล้วนะครับตรงมุมแมปเลยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราจะส่งต่อจากบ้านเล็กไปที่มุมแมปนะครับ ฮันสเตอร์น่าจะไม่อยู่แถวนี้นะน่าจะไล่กันไปแล้วนะครับทุกคนครับน่าจะไล่กันไปแล้วแต่ว่าห้องวีครับอยู่แถวนี้ครับทุกคนครับ ห้องวีนั้นอยู่แถวนี้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบปั่นไปนะครับทุกคนครับเราต้องรีบปั่นไปนะครับผู้อย่างร่วงครั้งที่2แล้วนะครับทุกคนครับ อยู่ฝั่งนู้นครับขึ้นไปบนบ้านนะทุกคนนะไปไล่กันบนบ้านใหญ่ครับทุกคนครับ ตั้งใจถอดรหัสนะครับทุกคนครับหมอรับไป1แผลครับทุกคนครับหมอรับไป1แผลหรือว่าหมอจะร่วงครับทุกคนครับถ้าหมอร่วงนี่เสร็จเลยนะ หมอร่วงนี่เสร็จเลยนะบอกเลย ลุกขึ้นมาครับสวยครับทุกคนครับหมออย่าร่วงถ้าหมอร่วงนี่จะบอกว่าตกใจเลยล่ะถ้าหมอร่วงนี่มีการตกใจเกิดขึ้นแน่นอนครับทุกคนครับตอนนี้เราปั่นเกิน 200% ไปแล้วครับทุกคนครับเราปั่นเกิน 200% ไปแล้วแต่ว่ายังเหลืออีกเยอะครับทุกคนครับยังเหลืออีกเยอะครับ ภาพเขาให้ครับไปอีกหนึ่งเครื่องครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับโอ้โหต้องปั่นไปที่เครื่องบ้านใหญ่ครับทุกคนครับต้องปั่นไปที่เครื่องบ้านใหญ่นะ เพราะว่าฝั่งนู้นอยู่ด้วยกันที่บ้านใหญ่ครับทุกคนครับเฮ้ยคิดถูกคิดผิดเนี่ย หมอโดนลากไปนั่งเก้าอี้นะครับทุกคนครับจังหวะนี้นะครับหมอโดนลากไปนั่งเก้าอี้นะครับ เครื่องเข้ารหัสเหลืออีกแค่2เครื่องนะครับแต่ว่าเราปั่นไปที่เครื่องบ้านใหญ่ครับที่เขาเล่นกันอยู่นะทุกคนนะนี่เราคิดผิดนะครับทุกคนครับบอกเลยว่านี่คือการคิดผิดนะครับทุกคนครับ แล้วยังไงเนี่ยผู้อย่างรู้ยังไงเนี่ยผู้อย่างรู้ดึงออกมาได้ครับทุกคนครับโอ้โหสวยงามครับทุกคนครับ อ่ะจังหวะนี้ครับหมอล่วงครั้งที่2ครับไม่มีไทยครับทุกคนครับ หมอล่วงครั้งที่2เพราะเขาไม่มีไทยครับทุกคนครับ เหลืออีกแค่เครื่องสุดท้ายนะทุกคนนะเหลือแค่เครื่องสุดท้ายครับถ้าเราเข้าไปจึ๊กได้นะทุกคนนะแต่ว่าครับทุกคนครับแต่ว่าครับ จังหวะนี้ครับทางนู้นเขาไล่กันอยู่ครับเราน่าจะดึงออกมาได้ครับทุกคนครับเราน่าจะดึงออกมาได้ครับทุกคนครับโอ้โหครับทุกคนครับดึงเลยครับทุกคนครับ ครับทุกคนครับหนีครับทุกคนครับหนีเลยครับ ผู้อย่างรู้ครับทุกคนครับผู้อย่างรู้เขาลุกเองไปแล้วนะ เราต้องลืมไปครับทุกคนครับว่าผู้อย่างรู้เขาลุกเองไปแล้วนะครับแต่เราช่วยหมอออกมาก่อนหมอน่าจะไปช่วยผู้อย่างรู้ได้นะตอนนี้ผู้ที่รับหน้าที่ปั่นก็คือทหารรับจ้างนะครับทุกคนครับ ทหารรับจ้างกำลังปั่นอย่างขมักเขม้นเลยนะทุกคนนะทหารรับจ้างปั่นอย่างขมักเขม้นนะครับและเครื่องสุดท้ายนะครับและเครื่องสุดท้ายเครื่องเข้ารหัสพร้อมแล้วครับทุกคนครับเครื่องเข้ารหัสพร้อมแล้วแล้วประตูอยู่ไหนครับทุกคนครับจำแมปไม่ได้นะว่าประตูอยู่ทางไหนครับเนี่ยพยายามมองหาประตูครับ ให้ตายเถอะครับทุกคนครับนี่หรือเปล่าครับไม่ใช่ครับทุกคนครับไม่ใช่ครับ โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นครับทุกคนครับ งานหยาบละทุกคนงานหยาบละ แปะก่อนครับทุกคนครับแปะก่อน หมอเลยล่วงเลยครับทุกคนครับหมอเลยล่วงเลย จังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ เราต้องรีบตรงดิ่งไปที่ประตูครับทุกคนครับให้เร็วที่สุดครับซึ่งไกลมาก ซึ่งไกลมาก ซึ่งไกลมากไม่รู้ว่าจะไปประตูไหนอะจังหวะนี้ครับทุกคนครับเขาบอกว่าคุณไปก่อนนะครับทุกคนครับ ฉันไปก่อนครับทุกคนครับฉันไปก่อนบอกตำแหน่งเพื่อนครับทุกคนครับว่าเราอยู่ประตูไหนนะครับทุกคนครับ เราไม่โยนไปฝั่งนู้นนะทุกคนนะเพราะว่า จังหวะนี้ครับแต่ว่ามันปาล่มมาได้นะมันปาล่มมาได้นะครับทุกคนครับมันปาล่มมาได้ ทหารรับจ้างมาแล้วครับทุกคนครับทหารรับจ้างมาแล้วนะทุกคนนะยังไงครับทุกคนครับอูฉางก็มาครับทุกคนครับอูฉางก็มาครับอูฉางก็มาครับอุ้ยเราออกไปแล้วครับทุกคนครับ แล้วผู้อย่างรู้อยู่ตรงนั้นครับผู้อย่างรู้กำลังรอนกอยู่ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ นกจะมานกจะมาไหมนกจะมาไหมนกจะมาไหมโอ้โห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 โดน skill แล้วทุกคนโอ้โหไม่รอดครับทุกคนครับ แค่เอื้อมแค่เอื้อมนะทุกคนนะแค่เอื้อมนะครับไม่รอดนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับเราอยู่ที่พรมแดงนะทุกคนนะ เราก็ปั่นพรมแดงเลยไหมล่ะ เราก็ปั่นพรมแดงเลยก็ได้นะทุกคนนะปั่นเข้าไปในโบสถ์ครับทุกคนครับปั่นเข้าไปในโบสถ์ ถ้าหันมันมาเช็คพรมแดง มันก็ไปเช็คในโบสถ์นี่แหละสองที่แหละที่จะโดนนะทุกคนนะ บอกเลยไม่รู้ว่าฮันเกิดตรงไหนนะครับ Focus on decoding นะครับทุกคนครับ Hunter is change the target นะครับเราอยู่พรมแดงนะครับแสดงว่ามันตามล่าเราอยู่ครับมันจะเอาตัวปั่นก่อนนะทุกคนนะ ตายละ ตายละเดี๋ยวจะวิ่งเข้าสู่ศาลแล้วกันครับทุกคนครับเดี๋ยวจะวิ่งเข้าสู่ศาลแล้วกัน มองให้ดีมองให้เฉียบนะทุกคนนะบอกเลยว่าตัวนี้หัวใจมันไม่เต้นนะครับมันเต้นช้าเพราะฉะนั้นถ้าเห็นเราต้องวิ่งเลยครับเห็นอะไรแดงๆมาเราก็ต้องวิ่งไปก่อนนะครับนั่นไงเข้าไปในโบสถ์แล้วครับทุกคนครับเข้าไปโบสถ์ก่อนครับทุกคนครับโบสถ์โดนก่อนครับสุสานมีคนนะทุกคนนะ สุสานมีคนครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับโอ้โหมาแล้วครับทุกคนครับ มันตามเอาเราจริงๆครับทุกคนครับตามเอาเราจริงๆครับทุกคนครับตามเอาเราจริงๆจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ปึ๊บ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 พับก่อนครับทุกคนครับพับก่อนพับก่อนโอ้ยมี blink ครับทุกคนครับ ไอ้บ้า มี blink ครับทุกคนครับมี blink มันทุบไม้อยู่ครับทุกคนครับมันทุบไม้อยู่เราวิ่งไปไกลๆเลยครับทุกคนครับเราวิ่งไปไกลๆเลยจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับเราพา hunter มาหาเพื่อนเลยครับทุกคนครับ ยังไงดีครับทุกคนครับเราต้องไปเอาเครื่องนู้นแล้วกันครับไปเครื่องบ้านเล็กครับทุกคนครับไปเอาเครื่องบ้านเล็กแล้วกัน นักสำรวจแร่โดนครับทุกคนครับ Prospector นี่คือนักสำรวจแร่หรือเปล่าเนี่ย ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยตัวจุกบอกเดี๋ยวจะไปช่วยแล้วนะโอเคครับทุกคนครับตัวจุกบอกจะไปช่วยครับเราปั่นเครื่องในโบสถ์ให้เสร็จครับทุกคนครับเราปั่นเครื่องในโบสถ์ให้เสร็จครับ Don't move I'm coming นี่คือยังไงเขาจะมาฮิวเราทุกคน โอ้โห พี่ก็นึกว่าเขาจะไปช่วยตัวที่โดนอยู่ เขามาฮิวเราก่อนนะครับทุกคนครับ แหม สวยงามครับทุกคนครับอย่างนี้เราก็มีความปลอดภัยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปั่นเครื่องนี้ให้ยับยับครับทุกคนครับปั่นไปเอาเครื่อง ไอ้นี่ก่อนเลยครับทุกคนครับเครื่องของตัวนักสำรวจแร่ที่มาโดนอยู่นะทุกคนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเราปั่นแล้วช็อตตลอด เราปั่นแล้วช็อตตลอด เช็คเครื่องไปครับทุกคนครับเช็คเครื่องไปนะนี่คือเข้าสองคนในเครื่องเดียวเพื่อส่งไปอีกเครื่องหนึ่งทุกคนมันก็จะได้ประมาณ 75% แต่ก็ดีกว่าแบบ ไปโดนฮันแบบ โดนฮันโซนนะทุกคนนะ เราปั่นไปก่อนนะครับตามสถานการณ์นะทุกคนนะ ว่าจะได้นะครับหวังว่าจะได้นะครับทางนู้นจุกได้นานมากครับทางนู้นจุกได้มานานมากเขาบอกว่าดักเจียนอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับไม่ทันเห็นครับทุกคนครับไม่ทันเห็นว่าเขาอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะ อ่ะไปอีกหนึ่งเครื่องครับทุกคนครับไปอีกหนึ่งเครื่อง แล้วนะครับทุกคนครับก็ไปเครื่องพรมแดงของเราต่อครับเครื่องเดิมของเรานะทุกคนนะ เครื่องเดิมของเรามีคนอยู่พอดีครับสองเครื่องพอดีเป๊ะครับทุกคนครับบอกเลยว่าปึ้งปังแน่นอนครับงานนี้ปึ้งปังแน่นอนครับ ปึ้งปังแน่นอนครับสวยงามมากนะทุกคนนะสำหรับการปั่นในรอบนี้นะครับ จังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยเราไปประตูครับทุกคนครับเราไปประตูครับ เราเตรียมออกประตูเอ้าแล้วหันมาครับทุกคนครับอ๋ออยู่กันตรงนี้ครับทุกคนครับหันอยู่กันตรงนี้ครับทุกคนครับ หันอยู่กันตรงนี้Hunter is near me ครับทุกคนครับนักสำรวจแรกกำลังจู้กันอยู่นะทุกคนนะซึ่งล่วงแล้วครับจุดสิจุดสิจัดการครับทุกคนครับส่งไปเลยครับทุกคนครับส่งไปเลยไอ้ตุ๊กตามาครับทุกคนครับไอ้ตุ๊กตามา เวรกรรมตุ๊กตามันมาเช็คเราครับทุกคนครับเราวิธีหลบตุ๊กตาก็คือเข้าตู้ครับทุกคนครับแล้วจะเดินหนีไปเลยครับ พอมันเดินหนีไปแล้วเราก็ออกมาครับทุกคนครับ เฮ้ยทำไมมันตึกตักตึกตักอย่างนี้ล่ะ เอ้าทำไมไอ้ตัวนี้มาครับทุกคนครับโอ้ no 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 ไม่ใช่แค่ตุ๊กตาครับสวยแล้วทุกคนโอ้โห มาเพียบเลยครับทุกคนครับโอ้โหเรียบร้อยครับแม่ no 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 อย่าวิ่งเข้าไปตุ๊กตามันไปเช็ค แม่ฝั่งนู้นสองคนครับทุกคนครับจะรอดหรือเปล่าครับโดนนั่งเก้าอี้แล้วครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับดูว่าเพื่อนจะมาช่วยเราไหมนะทุกคนนะ เขาตรงดิ่งไปที่ประตูก่อนครับเราก็เฝ้าเราเลยนะเฝ้าเราเลยครับทุกคนครับ Hunter is near me ครับทุกคนครับบอกให้เพื่อนออกไปนะออก3ครับทุกคนครับออก3ได้ออกครับทุกคนครับอุ้ย warp ครับทุกคนครับ warp เฉยครับ warp เฉยครับทุกคนครับ warp เฉยยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ทางนู้นบูลลี่ฮันกันอยู่เหรอ ทางนู้นน่าจะบูลลี่ฮันกันอยู่ครับน่าจะรอตัวนี้มาช่วยเราหรือเปล่าครับ ทางนี้มาเช็คครับทุกคนครับมาล็อกตุ๊กตาไว้นะตุ๊กตาโดนล็อกแล้วครับแต่ไม่มีใครมาครับ ออกสามไปออกสามไป ทางนู้นก็ห่วงเราอยู่ครับ แม่โดนไปหนึ่งแผลครับแต่เขาวิ่งออกได้นะทุกคนนะแม่รอดไปครับทุกคนครับ ก็ถือว่าชนะอยู่นะถือว่าชนะอยู่ สวัสดีทุกท่านกำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ และเราอยู่กันกับ Identity 5 นะครับ กับการพยายามปั่นของเราสายปั่นของเรานะทุกคนนะเราอยู่ใน เรียกว่ากลาง map ครับทุกคนครับเราอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากลาง map ครับ ยังไงเนี่ยมีฟึบฟับที่มันอู่ฉางนะเนี่ย ฟึบฟับที่มันอู่ฉางนะเนี่ย เชื่อมแล้วครับทุกคนครับ Hunter ไล่ Enchanted ครับทุกคนครับ Hunter ไล่ Enchanted ครับ และอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคนครับเห็นเราแล้วครับทุกคนครับอยู่ไม่ได้ครับไปก่อนครับทุกคนครับ บอกเลยว่าทางนู้นโดนแล้วครับทุกคนครับ ทางนู้นโดนละกลัวจัง เรามันกลัวฮันเพราะฉะนั้นเราต้องไปไกลๆครับทุกคนครับ แบบนี้ไม่ได้แบบนี้เอาไม่อยู่ครับทุกคนครับจริงๆ reunion แล้วครับทุกคนครับ reunion ละ ปั่นข้ามไปนู่นครับทุกคนครับตอนนี้เครื่องก็อยู่โซนเดียวกันหมดเหมือนกันนะเครื่องก็อยู่โซนเดียวกันหมดเหมือนกัน ทางนู้นล่วงแล้วครับทุกคนครับทางนู้นล่วงละ ทางนี้แยกเครื่องครับทางนี้แยกเครื่องครับเขาไม่ยอมให้เราปั่นด้วยครับทุกคนครับ ทั้งที่เราขอปั่นด้วยนะทุกคนนะ ปั่นไปนู่นก่อนนะครับทุกคนครับจังหวะนี้นะทุกคนนะเครื่องนู้นนี่น่าจะไม่เหลือคนยังมีอยู่ครับยังมีคนปั่นอยู่นะทุกคนนะ และใครจะเป็นคนไปช่วยครับและใครจะเป็นคนไปช่วยครับมีคนหนึ่งที่เขากำลังจะขึ้นนะทุกคนนะเขากำลังจะขึ้นแรงนะครับคือคนที่โดนนั่งเก้าอี้นั่นแหละทุกคน แม่ โดนก่อนเลยอ่ะคือฮันมันกะจะให้ตกแรงเลยอ่ะ พี่อยากจะปิดไอ้นี่มากเลยไม่รู้ว่าปิดได้หรือเปล่าตรงที่แบบเวลาเราเข้าเกมมาแล้วมันขึ้นว่าสู้ๆเนี่ย ฮันมันเห็นหรือเปล่ามันเห็นหรือเปล่าว่าเรากำลังสู้ๆอยู่นี่มันล่อเราก่อนเลยอ่ะ นี่ครับทุกคนครับเราก็จะเอาเครื่องนี้ต่อนะทุกคนนะ ไปเครื่องกลางแมปของเราที่เราปั่นคาไว้นะครับเราขาดอีก3เครื่องนะครับตอนนี้ทางนู้นเขาดึงกันออกมาได้แล้วนะครับสำหรับตัวจุกนะทุกคนนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปต่อที่ตัวไหนนะครับทุกคนครับเรามีหน้าที่ปั่นส่งให้เขานะทุกคนนะ ตัวละครเรามันจุกได้ไม่มากเพราะฉะนั้นถ้าเราปั่นได้เราไม่โดนเซอร์ไพรส์ไม่โดน อยู่ดีพุ่งมาหานะเราก็ยังพอช่วยเพื่อนได้อยู่โดยการปั่นยับนี่แหละนะทุกคนนะ เราจะปั่นเครื่องตรงกลางนะครับแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนไปเครื่องไหนกันบ้างนะครับจังหวะนี้ skill เราเต็มเราก็ควรจะเช็คด้วยนะว่าเพื่อนไปเครื่องฝั่งไหนนะครับแต่ว่าเหมือนว่าเพื่อนจะมาเอาเครื่องของเราแล้วครับเหมือนเพื่อนจะมาเอาเครื่องของเราแล้วครับจังหวะนี้ครับ ฉะนั้นดึงขึ้นเลยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นดึงขึ้นเลยครับตอนแรกก็จะเช็คไปอีกเครื่องหนึ่งนะว่าเพื่อนปั่นได้หรือเปล่านะครับ ประมาณ45แล้วเราค่อยยกครับทุกคนครับเราก็ไปดูอีกเครื่องหนึ่งครับทุกคนครับเนี่ยไปดูอีกเครื่องหนึ่งด้วยครับ จังหวะนี้ครับทุกคนครับเอาเครื่องฝั่งนู้นด้วยเพราะเครื่องนี้มันมีคนปั่นแล้วไงเพราะฉะนั้นเราไปส่งเครื่องนู้นด้วยครับเพราะว่ามันอยู่ไกลด้วยมันจะได้แบบเสร็จให้ได้นะทุกคนนะจังหวะนี้ครับมีคนล่วงอีกแล้วครับทุกคนครับเอา Enchanted โดนครับทุกคนครับอย่าบอกว่าเครื่องตรงกลางนะอย่าบอกว่าเครื่องตรงกลางเป็น Enchanted นะ ทีนี้เครื่องนู้นครับต้องไล่ไปก่อนครับทุกคนครับ ต้องไล่ไปก่อนครับจังหวะนี้ครับทางนี้บอก help me ครับเสร็จไป1เครื่องครับทุกคนครับและเครื่องสุดท้ายจะเป็นเครื่องเรานะบอกเลยครับ 60% นะครับทุกคนครับเครื่องสุดท้ายจะเป็นเครื่องของเราครับด้วย 60% นี่แหละ จังหวะนี้ครับเราจะไม่ยกมือเลยนะจะไม่เสียเวลาแม้แต่วิเดียวครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นปั่นยาวๆครับทุกคนครับเอาให้เสร็จครับทุกคนครับเอาให้เสร็จครับทุกคนครับ70แล้วครับทุกคนครับ70แล้วครับและจังหวะนี้ครับขึ้นเร็วแล้วครับทุกคนครับขึ้นเร็วแล้วเพราะว่าเครื่องนู้นเสร็จหมดแล้วครับทุกคนครับ ลงเราแล้วนะทุกคนนะลงเราแล้วนะครับเอาแบบใกล้ๆแล้วเราค่อยบอกเพื่อนนะครับเดี๋ยวมันติด cooldown ครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับนี่ครับทุกคนครับเอ้ย98ครับดันช็อตไปอีกครับทุกคนครับช็อตเครื่องแล้วเครื่องลดลงช็อตเครื่องแล้วเครื่องลดลง เนี่ยได้แล้วทุกคนได้แล้วจังหวะนี้ครับ พามแล้วครับทุกคนครับพามแล้วครับทุกคนครับ พามแล้วครับและยังไงครับทุกคนครับและยังไงครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันครับทุกคนครับ พามแล้วพามแล้วจะให้เราปั่นเลยเหรอ ยังไงครับ1บ้งแล้วครับได้ skill มา1บ้งแล้วครับทุกคนครับได้ skill มา1บ้งแล้วครับ จังหวะนี้ยังไงครับฟึบฟับอยู่ครับฟึบฟับอยู่ครับ ฟึบฟับอยู่ครับยังไม่ล่วงนะครับไม่ล่วงเราไม่เปิดนะครับไม่ล่วงเราไม่เปิดครับ จังหวะนี้ยังไงครับทางนู้นครับดึงโอ้โหสุดยอดครับเป็นตัวจุกที่จุกดีมากครับทุกคนครับ พามแล้วครับพามแล้วครับเดินแป๊บมันตีสักทีสิตัวจุกก็จุกดีเกินจนคะแนนเต็มแล้วเนี่ย คะแนนจุกเราเต็มแล้วนะยังไงเธอก็บวกแล้วเนี่ยมีกัน4คนเนี่ยไม่รอดแม้แต่คนเดียวเป็นไปไม่ได้นะยังไงตอนนี้ Enchanted นี่การันตีบวก4แล้วครับทุกคนครับถ้ารอดไปได้อย่างน้อย1คนนี่บวก4แน่นอนครับและบาเมดโดนครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับ ไปครับทุกคนครับไปครับ ไปแล้วครับทุกคนครับไปแล้วครับ Exit Gate 10% ครับแตะเลยครับทุกคนครับแตะเลยครับเชื่อมเครื่องให้เพื่อนหน่อยครับเชื่อมประตูให้เพื่อนครับเพื่อนเปิดอยู่ประตูนี้ครับทุกคนครับเพื่อนเปิดอยู่ประตูนี้ครับ และเรามาถูกประตูครับเราหลบก่อนครับทุกคนครับ เอ้ยประตูเปิดแล้วครับทุกคนครับประตูเปิดแล้วครับ ประตูเปิดแล้วครับทุกคนครับ เราควรจะไปหาฮันเพื่อดูดพลังดูดแต้มหน่อยครับทุกคนครับ แต่ทานตาแดงนะบอกเลย ฮันตาแดง และยังไงครับทุกคนครับและยังไงครับ ทางนู้นหายไปหมดเลยครับทุกคนครับ ทางนู้นหายไปหมดเลยออกไปคนนึงแล้วครับทุกคนครับออกไปคนนึงละ ออกไปคนนึงละ เราก็ออกไปเลยดีกว่าครับเผื่อว่าเขาจะเจอหลุมเจออะไรนะทุกคนนะเผื่อเขาจะเจอหลุมเจออะไรครับ อ้าวฮานมันเฝ้าประตูครับทุกคนครับแต่ว่าประตูมันเปิดสองข้างอ่ะบอกเลยแต่ฮานมันบินได้มันวาร์ปได้และจังหวะนี้ครับน้องเขายังอยู่นอกระยะ skill อยู่ครับทุกคนครับเอ้ยเอลี่โมจินี่จะเอากี่แต้มเนี่ย17แต้มเลยเหรอเธอจะเอา17แต้มเลยเหรอถ้าเขารอดไปได้นี่เขา17แต้มแน่นอนนะทุกคนนะบอกเลยถ้าเขารอดไปได้นี่17แต้มแน่ครับทุกคนครับเนี่ยจังหวะนี้ครับเนี่ยโดนตัวทองเลยครับโอ้โหฮานเอาตัวทองมาเลยครับ ฮานบอกกูโดนบ้งเยอะเกินครับฮันไม่เลยไม่มี tele นะทุกคนนะแม่แต่ว่า จาก17เหลือ10ประมาณ14น่าจะได้14แต้มนะทุกคนนะ